วันนี้ครับผม
มาทำบทบาทเหรอ
ค่ะวันนี้จริงๆก็เป็นงานแถลงข่าวของ 4 November ซึ่งเป็นค่ายที่ปังอยู่นะคะ ก็จะมีแบบประกาศออกมาว่าจะมีใครที่อยู่ในค่ายด้วย แล้วก็รวมถึงปังก็มีโอกาสได้ร้องเพลงในซิงเกิลของตัวเองก็คือนิทานความรัก แล้วก็ ถือโอกาสบอกพี่ๆเลยด้วยว่าจะมีซิงเกิลที่ 3 ออกแล้วนะคะ ในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ค่ะ
เมื่อกี้ก็มีนิดนึง
เมื่อกี้มีแอบให้ดู MV นิดนึงจริงๆเพิ่งไปถ่าย MV มาค่ะ ก็เลยยังตัดอะไรยังไม่เรียบร้อย แต่ว่าอยากให้แบบเห็นกันแบบแวบว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้โฟกัสแวบๆเป็นอะไรแต่ว่าเอ๊ะแวบนั้น
เออ
เป็นใคร
ใครคุ้นๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองให้เดี๋ยวให้ชาวเน็ตทำงานดีกว่า
แต่งจากชีวิตจริงด้วย
คือจริงๆแล้วทุกๆเรื่องที่ทุกๆซิงเกิลของปรางอ่ะจะมาจากชีวิตจริงหมดเลยค่ะ ตั้งแต่นิทานความรักจีบแบบไม่จีบรวมถึงเพลงนี้ด้วยค่ะ ก็โลกเอียงก็มาจากความรู้สึกหนึ่งในชีวิตเหมือนกัน
ก็มีแบบรุ่นใหญ่ด้วย
เอ็มปล่อย MV มาครั้งแรกเป็นไงดูแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ก็คือได้ดูแล้วเหมือนกันค่ะ ก็คือคุณพ่อพี่กึ้งนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เพราะว่าปรางก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันหมายถึงว่าเราก็อยู่ในค่ายก็มีโอกาสได้แวะเวียนไปที่ออฟฟิศบ่อยๆ ก็จะเจอคุณพ่อในลุคของท่านประธาน ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งคุณพ่อจะมาเป็น
ศิลปิน
ศิลปินเบอร์2ต่อจากเรานะคะ ก็ต้องยกมือไหว้เหมือนกันแบบค่ะ
ให้กี่คะแนนคุณพ่อเมื่อกี้เปิดปล่อยออกมา
น่ารักมาก เป็นเพลงที่น่ารักมาก แล้วคุณพ่อก็ตั้งใจมาก คุณพ่อเข้าไปซ้อมเนี่ย เรียกว่า แย่งห้องซ้อมกันนะคะกับหนูคุณพ่อแบบตั้งใจมาก <laughs> แย่งห้องซ้อมกันกับหนูตลอดเวลาค่ะ
ท่านแต่งเองด้วยเขาบอกท่านแต่งเอง
ใช่ค่ะ ใช่แต่งเองด้วยแล้วก็ หนูฟังถึงคอนเซปต์อะไรเงี้ยมานานมากๆแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ มัน
เอา
ยังไงก่อน
อะไรนะจ๊ะ
เอาอะไรมาพี่ เอาจะสัมภาษณ์อะไรไหม
อ๋อโอเคเนาะ
นึกว่าจะมีตรงนี้
อ่ะ
เขาไม่เห็น
มันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนแบบตามความฝันยังไงบ้างตามเพราะว่าแบบท่านแบบอายุเยอะแล้วแต่แบบ
ใช่แต่จริง ๆ มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่โชว์ให้เห็นแล้วว่าจริง ๆ แล้วคนเรามีความฝันอะอย่าไป limit ว่าแบบเฮ้ยสายเกินไป it's never too late อะค่ะแบบ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร แต่ถ้าคุณมีความฝันมีความมั่นคงในความฝันนั้นขอให้มุ่งมั่นกับมันเอาไว้ แล้วก็อย่าไปหยุดฝันค่ะ เพียงแต่เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยตามความฝันให้มันควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักวันมันก็จะเป็นจริงต่อให้มันอาจจะไม่เป็นจริง แต่ให้ใช้ความฝันนั้นมาแบบเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอะค่ะ สวย
แล้วฝาก 4 November
ทุกๆโปรเจกต์
ฝากทุกๆโปรเจกต์ของ 4 November ด้วยละกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ไม่ใช่แค่ค่ายเพลงค่ะ ก็เดี๋ยวในปีนี้จะเป็นการขยับขยายอย่างปีที่แล้วก็คือเป็นการ ทำให้ปรางได้มีโอกาสเป็นนักร้องใช่ไหมคะ ปีนี้จะมีอีกหลากหลายอาชีพเลยค่ะ อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอะไรต่างๆ ก็ฝากติดตามฝาก 4 November ด้วยค่ะ
โอเค
อ่ะล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดล่าสุดมันยังไงนะคะ
เปิดตัวเปิด วันเกิด
รูปคู่รูปคู่
ลงรูปคู
วันเกิดหลายคน่ฮือฮ
เลย
เอ้าก็รูปวันเกิดเขาก็ต้องรูปคู่เราไหม
า
เออ
ทุกคนก็ลงรูปคู่กับเราหมดแล้ววันเกิดนะคะ
ก็คือก่อนอันนี้หลายๆคนแบบเรียกร้องเมื่อไหร่จะได้เห็นเมื่อไหร่จะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟังก็รู้เหมือนเพิ่งรู้วันนั้นเหมือนกันค่ะว่าเขาจะลงรู้ความทุกคนเลยค่ะ <laughs> เขาก็เลยบอกว่าก็เป็นวันเกิดก็ลงได้
มันมี nickname พิเศษด้วยไหมคะ Lady อะไรนะ
จริงๆก็เป็นแบบชื่อใน Instagram ชื่อที่เราชอบใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รวมๆเขาบอกว่าไม่รู้จะเขียนแคปชั่นอะไร
ก็เลยรวมชื่อเล่น
เขาก็กังวลอยู่นานมากว่าจะเขียนแคปชั่นว่าอะไรดีแต่ว่าเขาก็เลยบอกว่างั้นรวมๆทุกชื่อแล้วกันอะไรอย่างงี้
เขาแก้เขินหรือเปล่าพี่ปาง
เขาคงแก้เขินไม่รู้ต้องไปถามเขาเองค่ะ
อืม
อะไรคนก็ใจฟูว่าแบบรอมานานแล้ว
ใช่ทุกคนก็อยากดูรูปคู่แล้วเขาก็คงรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมหมายถึงว่าวันเกิดไงลงก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่ามันเป็นวันเกิด
อืม อ๋อก็เลยเปิดตัวผู้เปิดตัวแฟนไปเลยเปิดตัว
ชาวเน็ตไม่ต้องไปซูมแว่นตา
ไม่ได้เปิดตัวแฟนเห็นไหมว่าเขาลง Lady Judy อะไรของเขาอะก็ไม่ได้ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นค่ะ
แต่หลายคนบอกว่าเอ้ยแต่ feel ออกมาเป็นแบบ feel แฟนแล้วนะ
ก็เหมือนที่บอกค่ะก็ทำความรู้จักกันอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะจริงๆทุกวันนี้เหมือนแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปสำหรับปางนะปางรู้สึกว่าปางก็มีความสุขในการที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเพราะว่า เหมือนเราโตแล้วด้วยอย่างสถานะว่าจะเป็นแฟนเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับปางอีกต่อไปแล้วอะค่ะมันกลายเป็นว่าวันนี้มันค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วมันก็ กลายเป็นว่ามีความสุขที่มันค่อยๆเรียนรู้การพัฒนาการมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันแบบมัน positive มากๆ
แต่ถ้าแบบเขาเรียกแฟนได้ก็คือไม่ติดใช่ไหมคะเพราะคนอื่นๆเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนอื่นๆเหรอคะ <laughs> อย่าเพิ่งเรียกสิคะ
ไม่แซวอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้เขาไม่ใช่อย่าเพิ่งสิก็ให้เขาจีบเราไปก่อน
เออ
เขายังทำได้อีกค่ะเขาทำได้
หรอ
ยังได้มากกว่านี้
เดี๋ยวเขาทำได้อีก
ยังไม่อนุญาตให้เรียกแฟนเนาะ
ยังค่ะ
อืม
เล่นตัวมาละ
ทำไมเราถูกจีบมัน happy ยังไงคะ
<laughs> อะไรนะคะ
ทำไมถึงชอบเรื่องแบบโดนจีบเพราะว่ามัน happy ยังไง
มันก็ happy เพราะทำไมเพราะเราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วไงหมายถึงว่าที่ผ่านมาเราก็แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานอะเนาะแล้วมันก็ไม่ได้มีแบบ อะไรแบบนี้มานานแล้วแล้วก็เลยเป็นที่มาของเพลงโลกเอียงค่ะ
เออ
จ้า
แหมเข้าเก่งเลยนะปาง
แม่นี่เรื่องจริงมันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ย มันมีความรู้สึกนี้ด้วยหรอเหมือนเราลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ยาวนานเวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์ค่อนข้างนานมันก็ไม่ได้มีแบบ moment ที่แบบอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากหยิบความรู้สึกนี้มาเขียนเป็นเพลงซึ่งปังว่ามันก็น่าจะโดนใจใครหลายๆคนที่แบบที่เขาแบบกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วย
เหมือนมาเล่าความ puppy love ใหม่ๆอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
มันใจเต้นยังไงคะมันใจเต้นยังไง
ก็โลกมันเอียง
เออ
ตอนนี้คือยืนก็เอียงเลยใช่ไหมคะปาง
ใช่ในเนื้อเพลงมันก็จะแบบอยู่ดีๆโลกก็เอียงแอบเผลอเอนตัวไปใกล้
เข้าห้องอัดมีแบบแทนค่าแบบเห็นหน้าอกมีที่รอย
ๆโปรดิวเซอร์ไงที่เขียนเพลงนี้ให้คือปรางเป็นคน brief ไปทั้งหมดใช่ไหมคะ
อือหือ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเวลาร้องก็ลองนึกถึงดูอยากนึกถึงใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้พูดชื่อออกมานะคะ
แล้วตัวเขาได้ฟังเป็นยังไงบ้าง
ก็มีโอกาสได้ฟังแวบๆแล้วบ้างค่ะ
เขาคอมเมนต์ยังไงบ้างคะ
เขาก็อุ๊ย พูดถึงใครอ่ะ
อุ้ยเรานี่
อุ๊ยพูดถึงใครอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเราตอบไปว่า
ไม่รู้สิ
เออ ให้คิดเองเนี่ย่
ใช ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะมีแบบเรื่องรูปคู่ก็คือได้แล้วอันนี้ก็คือลงได้เลย
ที่จริงมันก็ยังเป็นในโอกาสพิเศษอยู่อย่างที่ผ่านมามันก็วันเกิดเดี๋ยวรอวันเกิดเขาแล้วกันนะคะ
อ๋อ
อันนี้เหมือนเราคิดไว้แล้ว
เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ได้คิดไว้แล้วค่ะมันอาจจะมาก่อนหน้านั้นก็ได้ไม่มีใครรู้เหมือนกันบางก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ว่า อ่า
เดี๋ยวรอดูจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะไม่รู้เหมือนกัน
ทุกวันนี้มันดีขึ้นเรื่อย
มัน happy ที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะจริงๆแล้วอาจจะรู้สึกว่าเหมือนบางแบบ ไปมีทริปอะไรเพื่อแบบทำความรู้จักกันบ่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเจอกันค่อนข้างน้อยค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปอะไรที่แบบมันเป็นความสัมพันธ์แบบคนโตๆหน่อยอะค่ะหมายถึงว่าอะไรที่แบบใครไม่ชอบอะไรมันก็เรียนรู้กันไปแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมีแต่เรื่องดีๆหมายถึงว่าไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรกันเท่าไหร่ค่ะไม่มีเลยค่ะ
อืม
ห่วงใยซึ่งกันและกัน
ใช่เป็นแบบให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะ
เป็นแบบ
มีความสุขที่เขาอยู่ข้างๆโลกเอียง
โลกมันเอียง
แล้วแบบเป็นสาย festive ด้วยไหมแบบจอยตามเทศกาลคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ไลฟ์สไตล์ค่อนข้าง
ใช่แล้วก็เป็นคนแบบชอบดูคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเราเป็นศิลปินทั้งคู่ด้วยหมายถึงว่าพัฒนามาเป็นศิลปินมันก็เหมือนเลยมีเขาเรียกว่าอะไรมีเป้าหมายเดียวกันมีความฝันเดียวกันมันก็เลยเหมือนมี activity เดียวกันค่ะ
เราโลกเอียงให้เขาแล้วเขาจะมีซิงเกิลอะไรให้เราไหมฝากบอกอะไรไปถึงเขา
มันมีมุมไหนที่แบบว่า
ก็โลกเอียงแล้วจะยังไงต่อดีคะเออ
ว้า
เอาปางขอย้อนไปอีกนิดหนึ่งของขวัญที่เขาทำให้
ๆพวกเราก็เดินเอียงนะ
อ่า
เขาบอกว่ามีแบบใบเดียวในโลกแก้วใบนั้น
ก็ไปแอบทำมาค่ะก็รู้วันนั้นเหมือนกันค่ะก็น่ารักดีค่ะเขาก็รู้ว่าบางชอบแบบเนี้ยค่ะทานกาแฟทานไวน์ทานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเอองั้นให้เป็นอะไรที่เขาทำเองลองไปถามเขาดูค่ะ
อืมอันนี้โยนเลยนะ
มันมีความประทับใจอะไรที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ้างคะปา
คือบางเป็นคนชอบอะไรธรรมชาติค่ะเพราะว่าบางพูดพอบางพูดบ่อยๆเขาก็จะรู้ว่าบางไม่ได้อยากได้อะไรที่มันมีมูลค่าอะไรมากมายหรอกแต่ว่าชอบอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักมีมูลค่าทางใจอะไรที่มันใส่ใจอะไรที่เป็นธรรมชาติจริงใจก็พอแล้วไม่ได้ต้องการอะไรมากค่ะ
ก็เรียกว่าเขาก็เป็นคนเหมือนใส่ใจทุกรายละเอียด
คือเขาเป็นคน detail ใช่ค่ะ
จำกัดความสัมพันธ์ครั้งนี้
ณตอนนี้ตอนนี้
ณตอนนี้นะคะ
จากคนคุยที่รอเอียงณตอนนี้
ณตอนนี้
ลงวันที่
นี่จะได้พาดหัวกันอยู่
ลงวันที่
<laughs> ณตอนนี้นะคะ
เออ
เราสองคน
อ่า
อยู่ในขั้นเรียนรู้กันค่ะ
โอ้ จากคนคุยคนเดียว
เรียนรู้แบบมีความสุขค่ะ
อ่า
แบบนี้ละกัน
ดีดีอ่ะ
จบสวย
จบสวย happy ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ